สวัสดีฉันชื่อการซินหยานจาก No Plan No Travel วันนี้ฉันจะมาเป็นไกด์พาคุณเที่ยวในเมืองจีนที่นี่คือสถานที่ท่องเที่ยวที่มีความน่าสนใจหยานเอ๋ออยากนำมาเสนอคุณ อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม Subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่ไหนถูกใจเม้นพูดคุยแสดงความคิดเห็นกับหยานเอ๋อได้นะคะ ไปชมกันเลยค่ะ จุดชมวิวหวงหลงเป็นสถานที่ที่ไม่ควรพลาดสำหรับผู้ที่สนใจในความงามตามธรรมชาติ จุดชมวิวหวงหลงตั้งอยู่ทางตอนเหนือของมณฑลเสฉวนประเทศจีน และมีภูมิทัศน์อันน่าทึ่งของยอดเขาที่ปกคลุมด้วยหิมะ ทะเลสาบบนภูเขาสูง และสนามหินหลากสีสัน เป็นชุดของสนามแบบขั้นบันไดที่เกิดจากตะกอนแคลไซต์ ซึ่งสร้างสีสันอันน่าทึ่งตั้งแต่สีน้ำเงินสดใสไปจนถึงสีส้มเข้มหลากสีสันที่สร้างเอฟเฟกต์คล้ายสีรุ้งเมื่อโดนแสงแดด ได้รับการยอมรับจาก UNESCO ซึ่งกำหนดให้เป็นมรดกโลกในปี 1992 มีชื่อเสียงในด้านทิวทัศน์ธรรมชาติอันน่าทึ่งซึ่งรวมถึงยอดเขาที่ปกคลุมด้วยหิมะป่าเขียวขจีทะเลสาบและแม่น้ำที่ใสราวคริสตัลสหวงหลงเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงที่สุดในพื้นที่ สามารถขึ้นไปชมได้ด้วยการเดินหรือขึ้นเคเบิลคาร์ จุดชมวิวหวงหลงตั้งอยู่บนภูเขาหมิงชาน พื้นที่แห่งนี้มีลักษณะเป็นภูเขาสูงหุบเขาลึกและแหล่งน้ำที่อุดมสมบูรณ์ รวมถึงหุบเขาหวงหลง ซึ่งทอดยาว 7.5 กิโลเมตร และมีสหินหลากสีสันกว่า 3,000 สระพื้นที่นี้ยังเป็นที่ตั้งของยอดเขาที่ปกคลุมด้วยหิมะหลายแห่ง รวมถึงเสวียเป่าติ้ง ซึ่งสูงจากระดับน้ำทะเลถึง 5,588 เมตร และช่องเขาต้าหยุน ซึ่งมีความสูง 2,000 เมตร จากยอดเขาถึงด้านล่างของหุบเขาภูมิประเทศอันอุดมสมบูรณ์ของจุดชมวิวหวงหลงเป็นที่อยู่อาศัยที่สมบูรณ์แบบของพืชและสัตว์หลากหลายสายพันธุ์ จุดชมวิวหวงหลงมีประวัติศาสตร์อันยาวนาน และมรดกทางวัฒนธรรมที่ย้อนหลังไปกว่า 1,700 ปีพื้นที่นี้เป็นที่อยู่อาศัยของกลุ่มชาติพันธุ์เกวียงและทิเบตมาหลายชั่วอายุคน ซึ่งได้พัฒนาวิถีชีวิตที่เป็นเอกลักษณ์ซึ่งสะท้อนถึงความเชื่อทางจิตวิญญาณขนบธรรมเนียมและประเพณีของพวกเขา จุดชมวิวหวงหลงเป็นที่รู้จักกันว่าเป็นแหล่งกำเนิดของลัทธิเต๋าและพุทธศาสนาในมณฑลเสฉวนตะวันตก และมีสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมสำคัญในช่วงราชวงศ์ถังและราชวงศ์ซ่งรวมถึงวัดหวงหลง ซึ่งสร้างขึ้นในสมัยราชวงศ์หมิงวัดแห่งนี้เป็นสิ่งมหัศจรรย์ทางสถาปัตยกรรมที่มีงานแกะสลักและภาพจิตรกรรมฝาผนังอันวิจิตรงดงาม ซึ่งบรรยายฉากต่างๆจากคัมภีร์ทางพระพุทธศาสนาประติมากรรม และผลงานคัดลายมือผู้เข้าชมยังสามารถสำรวจหมู่บ้านทิเบตโบราณหลายแห่งที่ซึ่งนำเสนอวัฒนธรรม และวิถีชีวิตแบบทิเบตดั้งเดิมสถาปัตยกรรม และงานฝีมือของคนในท้องถิ่น จุดชมวิวหวงหลงมีชื่อเสียงในด้านทิวทัศน์ธรรมชาติที่สวยงาม และจุดชมวิวมากมายที่มีชื่อเสียงที่สุดคือหุบเขาหวงหลง ซึ่งมีสหินหลากสีหลายสที่มีลักษณะคล้ายมังกรทองที่คดเคี้ยวผ่านหุบเขาจุดยอดนิยมอีกแห่งคือสนามห้าสี ซึ่งเป็นสนามขนาดเล็กที่มีน้ำสีฟ้าใสและสาหร่ายหลากสีที่สร้างเอฟเฟกต์ภาพที่โดดเด่นด้วยน้ำใสราวคริสตัลและสีสันสวยงามที่เปลี่ยนไปตามฤดูกาล ซึ่งแต่ละแห่งมีมุมมองที่ไม่เหมือนใครเกี่ยวกับความงามของพื้นที่ ท้ายที่สุดแล้วจุดชมวิวหวงหลงเป็นธรรมชาติอย่างแท้จริง พื้นที่ชุ่มน้ำบนที่ราบสูงที่ได้รับการปกป้องอย่างดีเพียงแห่งเดียวในจีน มีชื่อเสียงจากสิ่งมหัศจรรย์ทั้งสี่ของสนามหลากสีสันภูเขาที่ปกคลุมด้วยหิมะหุบเขาลึกและป่าไม้ น้ำในสที่กลายเป็นปูนขาวในบริเวณที่สวยงาม สามารถเปลี่ยนเป็นสีสันตามทิวทัศน์โดยรอบและมุมของแสงแดดและยังเป็นที่รู้จักกันในนามแดนสวรรค์บนดินหวงหลง มีชื่อเสียงทั้งในประเทศและต่างประเทศสำหรับภูมิประเทศแบบค้าที่หายากด้วยโครงสร้างขนาดใหญ่ที่มีชั้นเชิง และภูมิทัศน์หินทราเวอร์ทีนที่มีสีสันเวลาที่ดีที่สุดในการเยี่ยมชมจุดชมวิวหวงหลงคือฤดูร้อนและฤดูใบไม้ร่วง เมื่อทะเลสาบอยู่ในฤดูฝนสภาพภูมิอากาศมีหมอกมากในตอนเช้าและตอนเย็นและฝนส่วนใหญ่จะกระจุกตัวในช่วงเดือนพฤษภาคมถึงสิงหาคมของทุกปี บริเวณสนามจะมีขนาดใหญ่และมีทิวทัศน์ที่สวยงามหาเวลามาเที่ยวชมที่นี้เพื่อพบกับประสบการณ์อันสวยงามกันนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาชมคลิปกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Subscribe แล้วพบกับการซินหยานใหม่คลิปหน้าค่ะ